สวัสดีครับวันนี้ฤกษ์ดีมากครับ วันที่สี่เมษายนนะครับเป็นวันที่ภาพยนตร์เรื่องคู่กรรมเนี่ยเข้าฉายทั่วประเทศ <laughs> ไม่ใช่ วันนี้นะครับเป็นวันที่ หนังสือระเบียบการแอดมิชชั่นนะครับวางขายพร้อมกันทั่วประเทศเลยและตอนนี้พี่ลาเต้ก็อยู่ที่สอทนะครับซึ่งเป็นสถานที่หลักในการขายหนังสือระเบียบการแอดมิชชั่น แล้วก็อยู่กับสี่กัปตันแบรนด์แอดมิชชั่นเรียลลิตี้ครับ
สาม
อันนี้
สาม
ขอขอเรียนด้วยหนึ่ง
อ๋อสี่กัปตัน
อ๋อ
คร
อ่าปรบมือ
สวัสดีครับ
ับ
สวัสดีครับ ใครเป็นใคร
กัปตันพีครับเย่
กัปตันเอ๋ยค่ะ
กัปตันแอนค่ะ
กัปตันโบนัสครับ
เฮ้ยนี่ๆนั่งพร้อมกันแล้วมาเต้นไอ้นั่นดีกว่า
อะไรอะ
คิโยมิ
อีโยมี วันนี้มาทำอะไรกันครับ
มาซื้อ
มาซื้อ
ระเบียบการ
ระเบียบการ
ร้อนมากเลยอ่ะ
มาซื้อหนังสือเรียนครับ
ทำไม
เฮ้ยคือระเบียบการ
ไม่ใช่
หนังสือระเบียบการ
จะไปดูหนังต่อดูพี่มาก
เฮ้ยว่าว่า
โกโบริตายฮะตอนจบ
ไม่ใช่แล
แม่ค้นละเรื่องละ
วนางเอกตาย
เอาคนละเรื่องแล้ว
คนละเรื่องละ
เออให้แทน
นอกจากวันนี้นะครับเรามาซื้อระเบียบการแอดมิชชั่นแล้วช่วงบ่ายเราจะไปไหนกันต่อ
ไป
ไปดูหนังต่อค่ะ
ดูหนัง
ล้อเล่น
ไปหาอาจารย์ปิงเอ
ที่ดาวอน
เออ
ใช่
อ
เยาวราชอ่ะ
นะครับเราจะไปเรียน
เรียนไทย สังคม
go to get เพิ่มเพราะว่าต้องไปให้ได้เต็ม
แก่ใช่
อะไรไทยทูแกต
ให้ได้ ฮะ
ไทยโกแกตเออเห็นว่าโหเล่น
เออไทยโกแกต
one to go
มุกกันต้องนาน
อันนั้นมันถูกคอ
เอาล่ะหนังสือระเบียบการเล่มละหนึ่งร้อยบาทนะครับนู่นครับเดี๋ยวให้กล้องถ่ายไปบรรยากาศด้านหลังเนี่ยต้องบอกครึกครื้นมากเดี๋ยวให้ให้แอนบรรยายที่บรรยากาศเป็นยังไงบ้าง
บรรยากาศร้อนมากเลยค่ะไม่ไหวแล้วไม่ใช่ค่ะคนเยอะมากเลยวันเนี้ย
ใช่ เยอะมาก
มีแต่เด็กๆมาซื้อทั้งนั้นเลย
ใช่แล้วจะมาซื้อทำไมทำไมไม่โหลดผ่านเว็บกัน
ใช่
ไม่ซื้อหนังสือแบบอ่านสะดวกกว่าอะไรอย่างเงี้ย
เออแล้วเตรียมเงินกันมาหรือยัง
ไม่เราจะซื้อเล่มเดียวแล้วดูด้วยกัน
ใช่เป็นวีล็อกก็ได้เนอะอืมสบายสบาย
เออ คือเรากำหนดไว้แล้วนะครับพอดีปีนี้โครงการเราค่อนข้าง
เรื่องเงินทอง
ขัดสนเรื่องเงินทองเพราะว่า
ตัดงบไป
ทีมงานเนี่ย ป๊อกเด้งแล้วพอดี
เสีย
อ๋อเสียเสีย
ไม่เอาไปใช้
ลงเจ้าไม่ทัน
เจ้ากินหมด
เจ้ากินหมดผู้ร่วมสนับสนุนก็เลยพังก็เอาเป็นว่าเราจะซื้อเล่มเดียว
อ๋อ ครับ
แล้วแต่ละคนเนี่ยเลือกคณะไหนฉีกไป
อ่าเอ้ยเข้าท่าเข้าท่าเศรษฐกิจพอเพียงนะเนี่ย
เอาท่า นะครับ ใช่แล้วส่วนที่เหลือพี่ก็จะเอาไปเป็นกองกลางเอง
ไม่เอาไปพักผมไปแขก
อ๋อ
ให้ให้คุณป้าคนนี้ เอาล่ะอ่ะเดี๋ยวจะแจกเงินแล้วครับ อาเสี่ยจะแจกเงิน
ก็กระเป๋านี้พี่ลาเต้ใช้มาตั้งแต่ป สามนะครับ
นี่ครับอ่ะ
นี่นะครับ
ยี่สิบ
อันนี้เป็นกระเป๋าตังค์ของพี่นะครับ เวลาพี่เดินจ่ายตลาดพี่จะแบบ
อ๋อ
โอ้พี่แม่
พี่แน่
อย่าไปใช้ต่อนะ
โอ้
อย่าอย่าเผลอไปใกล้ๆหน้านะเดี๋ยวตาย
เปียกหมดเลยอ่ะ เปียกหมดเลยอ่ะ เดี๋ยวขอนับก่อนนะ
มีน้ำด้วยอ่ะ
โอ้โห
เฮ้ยบ้างแบบเหมือนแบบพอดีอะอะไรอย่างเงี้ย
นับก่อน
เอาเอาวางเงิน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 
โอ๊ย นับไม่ถี่ถ้วนเลย
โอ๊ย
เดี๋ยวกันอ่ะร้อยหนึ่ง
ครับ
ร้อยหนึ่งทอนมาด้วยคนละสี่สิบ
ได้ค่ะ
ร้อยหนึ่งอ่ะเดี๋ยวพี่ร้อยหนึ่งเดี๋ยวจะไปซื้อระเบียบการนะครับเดี๋ยวไปลองดูกัน
ครับผม
อ่าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปซื้อพร้อมกันดีกว่า
เลขที่ออกนะครับงวดนี้สี่หก
ไม่จริง
เฮ้ยไม่จริงวันที่แล้วหกแปดแปด
แบงค์ปลอมปะเนี่ย
หกแปด
ไปไปซื้อเดี๋ยวพี่จะนั่งรออยู่ตรงนี้เดี๋ยวให้พี่ช่างกล้องตามไปด้วย
เออ
อ๋อโอเคครับ
ไปซื้อเดี๋ยวพี่จะนั่งรออยู่ตรงนี้
ไปไปไป
ไป
ไป
ก็ซื้อเสร็จแล้วก็ไม่มีตังค์กลับบ้านแล้วเดินกลับบ้านเอา เนี่ยครับก็เป็นหนังสือระเบียบการปีนี้เป็นสีแบบออก ออกสีคนผิวแทน
หม่นหมองมากอะปีแล้วสีเขียวอะไรอย่างเงี้ยปีนี้เอาเออดูดิ
มนมอง แล้วดูมนมองนะ
แล้วแบบหนามาก
คล้ายๆคล้ายๆ Yellow Pages อะที่มี
ใช่แล้ว
เลขโทรศัพท์เยอะๆอะเอามาซ้อนสองเล่มนี่เท่าเลย
เออ เออใช่ใช่
อ่า
หนามากอะ
<laughs> จบปีนี้ก็ชั่งกิโลต่อเลยฮะโอเค
หนามากเลยอะ
คุ้มดีคุ้มดี
อย่าลืมมาซื้อกันเยอะๆนะคะ
เริ่มเมื่อไหร่นะ
เล่มหนึ่งร้อยบาท
นี่ซีหลอกแพงกว่าด้วยนี่มีตั้งสี่ร้อยกว่าหน้าซี
อ่
อืม
หลอกสี่ร้อยสองร้อยกว่าบาทอันนี้
า
ใช่
ร้อยเดียวเอง
แค่ร้อยเดียวเอง
หรือฝากแอนซื้อก็ได้นะแอนแบกได้
ดูตัวดูตัวน้ำหนักเท่าไหร่ตัวนี้
ตัว สามเจ็ด
โอ้
หนังสือสิบเล่มก็เท่าน้ำหนักแอนแล้วอะ
อ๋อ
ทำร้ายมาก
ตอนนี้เราก็ได้ระเบียบการมาแล้ว ซื้อกันมากี่เล่มครับ
เล่มเดียวค่ะ
นี่
ครึ่งโหล
จริงๆเนี่ยเอ้าทำไมมีหลายเล่มอ่ะ
เขาแถมมา
ไม่ใช่แล้วเฮ้ยซื้อให้ใคร
ซื้อหนึ่งแถมสอง ซื้อเพื่อน
เอ๊ะ
เพื่อนโห
เพื่อนเหรอ
เพื่อนอะไร
เพื่อนดิ
เพื่อนเพื่อนดูใจ
เอางี้ อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลย พีมีแล้วเล่มหนึ่ง
ครับ
แอนมีแล้วเล่มหนึ่งพี่ลาเต้มีแล้วเล่มหนึ่งโบนัสมีแล้วเล่มหนึ่ง เหลือสี่เล่ม
ขาย
เก้าสิบบาทจ้าราคาถูก ถูกกว่าที่ขายปัจจุบัน
เข้าเนื้อตัวเองไง
เรียก เรียกลูกค้าหน่อยเร็วระเบียบการซื้อได้ที่ไหนบ้างโบนัส
ระเบียบการนะครับซื้อได้ที่เกษตร บางเขนอาคารจักรพันธ์เพ็ญศิริครับแล้วก็
เออ ใช่ เป็นอาคารที่พวกเราไปติวแบรนด์กัน
ที่ ใช่
เออ
แล้วก็มีที่ พระจอมบางมด
อ่า
แล้วก็มีที่นี่เลย ใช่ไหม
สมาคมอธิการบดีแห่งประเทศไทยก็คือที่นี่
ใช่ ใช่ที่นี่แหละ
บรรยากาศแบบคึกคักมากแบบ
แอร์เย็นด้วย
คนที่เดินมาก็รู้เลยว่า ว่ามาเพื่อแอดมิชชั่น
ใช่ต่างจังหวัดเยอะเลยอ่ะ
เออ
เกือบทุกมหาลัยเลยนะ
มหาลัยบัญเจียมันเจย อำเภออรัญญประเทศไม่ไม่มี
ธรรมศาสตร์รังสิตครับขอนแก่นเชียงใหม่เทคโนโลยีสุรนารีนครพนมนเรศวรบุรพามหาวิทยาลัยลักษณ์ศิลปากร
แอน อืม
สนามจันทร์สงขลานครินทร์หาดใหญ่
อืม
อุบลพะเยา
อืม
แค่เนี้ย
อื อลังการมาก
งานหนังสือฮะลดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ แต่แต่ไม่ลดเล่มนี้นะฮะ เล่มนี้ต้องมาซื้อตามเมื่อกี้
ไม่ใช่ละอ่า อ้าวนิเทศศาสตร์จุฬาหูคณะภารกิจของโบนัสปีนี้รับตั้ง ร้อยร้อยยี่สิบอะครับ
ไหนยังหาไม่เจอเลยโม้เนี่ย
รับตั้งร้อยหกสิบอ่ะมันติดอยู่แล้วแหละเนาะ ร้อยหกสิบโบนัสก็คงต้องยื่นแกดล้วน กับ
ใช่ มียื่นแพทครูไหม
คะแนน
มียื่นแพทครูไหม
ถามว่านิเทศยื่นแพทครูไปทำไม เป็นช่องตรงนี้เป็นรหัส เวลาน้องๆไปคำนวณคะแนนในโปรแกรมคำนวณคะแนนหลักของสอทอ่ะคือโปรแกรมคำนวณคะแนนที่ที่ทางสอทเขาใช้คิดคะแนนจริงอ่ะเดี๋ยวเขาเดี๋ยววันนี้บ่ายสามโมงเขาจะเปิดให้น้องๆไปโหลด
เว็บล่ม
ไม่ <laughs> ไม่มีเน็ตก็สามารถคำนวณได้เพราะว่าเราจะโหลดมาใส่ในเครื่องใช่ไหมครับ
อ๋อ
วิธีการโหลดเนี่ยเราจะต้องจำรหัสตรงนี้ไว้นี่สมมุติว่าพี่ลาเต้จะโหลด จะคิดคะแนนของอันนี้ เนี่ยพี่ก็ต้องใส่รหัสข้างหน้ากดเข้าไปสี่ตัวมันก็จะบอกมาเลยว่าคณะเนี่ยใช้คะแนนอะไรบ้างแล้วก็จะมีบอกเกณฑ์ขั้นต่ำด้วย เออนะครับเราก็คำนวณตึ๊ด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 ไปอ่าดังนั้นถ้าสมมติไม่มีรหัสเนี่ยเราจะใช้โปรแกรมคำนวณคะแนนของสอทไม่ได้เลยใช่ซึ่งต้องบอกก่อนว่าโปรแกรมคำนวณคะแนนที่แม่นยำที่สุดก็คือของสอทนี้ของ Dek-D ไม่ต้องไปเชื่อ
ไม่ใช่ของ Dek-D เหรอคะ
ที่คำนวณได้เยอะๆเนี่ยอาจจะผิดก็ได้
อ้าว
เออไม่ต้องไปเชื่อ มาเล่นนะครับ ก็คือถ้าสมมุติว่าอยากเทียบอันที่มันแบบเป็นทางการจริงๆก็ต้องของสอทเท่านั้นนะฮะ เพราะว่าของเว็บ Dek-D เดี๋ยววันนี้ก็จะแบบ ปรับ
อัปเดตเหรอคะ
อัปเดตยอดสังเกตว่าหลายคนเข้าไปใช้แล้วแบบเฮ้ยพี่ทำไมมอนี้ยังไม่มีเลขที่นั่งเออยังไม่มีที่นั่งเออปีไอ้วันเนี้ยพี่ๆเขาก็จะทำการอัปเดตอ่านะครับ
ยังไม่มีเลขที่นั่ง
ในระเบียบการเขาเรียงตามไอ้นั่นนะน้องๆเรียงตาม
มหาลัย
ใช่ ดังนั้นถ้าเราจะหาแม่ฟ้าหลวงเราก็ต้องหาอันข้างๆก็คือ
เชียงใหม่ เอาติดกัน
ไม่ ไม่ใช่เรียงตามพยัญชนะของชื่อ
อยู่ติดกัน อ๋อ
เราก็ต้องหามหาสารคามเออหมวดมอมา
มหิดล
นี่ นี่มอแม่ฟ้าหลวงดูพร้อมกันเลย กำหนดคะแนนขั้นต่ำ โหดมาก
จริงเหรอ
จริง
ก็ผ่านหมดอ่ะ
เอ อาร์ เรามีใครได้ โอเน็ตอังกฤษต่ำกว่าสามสิบไหม
ไม่มี
แปลว่ามีสิทธิ์เข้าแม่ฟ้าหลวงทุกคน
อะไรมีสามหกด้วยเหรอ
เนี่ย
มันมีกำหนดสามหกด้วยอ่ะ
มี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  มีธุรกิจการบินไง
สามหก
ใช่โอเน็ต
ก็มันต้องหกคะแนน ก็ผ่านอยู่ดีอ่ะ
ใช่ คือตรงเนี้ยจะเป็นช่องที่น้องๆต้องจำเลยนะครับ โอเน็ต เนี่ยศูนย์สามเท่ากับสามสิบเนี่ยศูนย์สามเท่ากับสามสิบหกก็หมายถึงว่าวิชา โอเน็ต วิชาที่ศูนย์สามก็คือวิชาใช่ก็จะต้องได้คะแนนสามสิบ
ขึ้นไป
ต้องบอกว่า ไม่ใช่สามสิบขึ้นไปไม่น้อยกว่าสามสิบดังนั้นสามสิบได้ไหม
เอา ได้
ได้ถ้ามีคำถาม พี่ได้ยี่สิบเก้า
เออ
แต่ คนมาสมัครอ่ะสมมุติคณะเนี้ยรับสี่สิบคนแต่พี่ได้ยี่สิบเก้าขอสมัครได้ไหมเพราะว่า
ไม่ได้
ก็มันก็สมัครได้
แต่แต่พอไล่เรียงมาแล้วอ่ะ
เกณฑ์ขั้นต่ำตัด
เกณฑ์ขั้นต่ำไม่ถึงก็ไม่ได้
เกณฑ์ขั้นต่ำไม่ถึงแต่แต่จำนวนที่นั่งมันเหลือนะคนสมัครไม่เต็มอ่ะ
ทิ้งเลย
ก็ไม่ได้
ทำไมไม่ได้แต่คนสมัครไม่เต็มมันก็เหลือที่นั่งนะ
ก็มัน ก็ติดเกณฑ์ขั้นต่ำ
ฮะ ไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้
อาจจะอยู่ตามวิจารณญาณใช่ไหม
แต่ที่นั่งเหลือนะที่นั่งเหลือ
แต่กฎก็ต้องเป็นกฎนะเอ
เออกฎ
รู้ได้ไงว่าที่นั่งเหลือเราอาจจะ
อ
ต้องเป็นกฎอ่ะ
มีที่นั่งมองไม่เห็น
ไม่ก็เผื่อแบบเราก็สมัครไปก่อนก็แบบหวังหวังน้ำหวังน้ำบ่อหน้าไง
อ๋อเผื่อจะมีสิทธิ์
อ๋อคือแบบ
สมัครไปก่อน
คนเช็คก็แบบลืมๆเบลอๆอยู่
ใช่สมัครไปก่อนเผื่อแบบปีนี้ฟุกคณะนี้คนสมัครไม่เยอะแล้วแบบก็ไล่มาถึงของเราได้ไหมอ่ะมีโอกาสไหมอ่ะ
ไม่ได้
ไม่ได้หรอก
มันกำหนดไว้แล้วอ่ะ
ไปดูคณะอื่นดีกว่า
กำหนดไว้แล้ว
ดีมากอันนี้ถ้าสมมติเกิดกรณีแบบนี้นะครับถามว่าสมัครได้ไหมสมัครได้แต่ไม่ติด
เขาผิด
ไม่ติด
เขาจะไม่เอาคะแนนเราเราก็จะเสียไปเลยอันดับหนึ่งอ่า
ก็เวลาจะสมัครก็ต้องเช็คพวกขั้นต่ำดีๆว่าเราถึงหรือเปล่า
จริง
ไม่งั้นหลุดแน่
ปีนี้กะว่าจะเลือกอันดับเดียวแหละ
โอ้ย
นิเทศจุฬาอย่างเดียวอ่ะ
แล้วติดลบหกพัน เราก็ไม่แคร์ด้วยว่าเรามั่นใจว่าคะแนนลง
เนี่ยมีค่าเทอม
เนี่ยมีทุกอย่างเลยอ่ะ
ไหน
เนี่ย
ค่าเทอมเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยนะ บางคนแบบโอ้ยอยากเรียนมากแต่
มีค่าหอพักด้วย
หรอ
เนี่ยหอพักวิทยาเขตศาลายาอะไรอย่างเงี้ยบอกมาเลยอ่ะต่อคนกี่บาท ละเอียดนะเนี่ย
เนี่ยน้องๆมันจะมี บางคนคะแนนผ่านก็แบบอุ้ยสมัครได้สมัครได้คะแนนผ่านติดแน่นอนแต่น้องต้องดูคุณสมบัติด้วยเช่นสัตวแพทย์ ความผิดปกติในการเห็นภาพอะไรเงี้ยเขาจะแบบใช้แว่นแล้วยังมีสายตาต่ำกว่าหกสองสี่ทั้งสองข้างคืออะไรเนี่ยไอ้นี่ใส่แว่นแล้ว
ไอไอเลขไอนี่เปล่าไอเลขเวลานั่นน่ะเวลาเหมือนไอชาร์ตอะที่ให้อ่านเลขอะ
เออ เออ
อ๋อ
เออ
แต่มันคืออะไรไม่รู้หกสองสี่อะแต่เวลานั้นเขาเขียนหกสิบ
พีได้ไหมเนี่ยสายตาสั้นอ่ะ
ได้ใส่แว่นในชัดนะอืม
เออ น้องๆหลายคนที่แบบ เฮ้ยอยากเรียนแบบอาจจะเป็นเด็กสายวิทย์หรือเด็กสายศิลป์ที่แบบอยากเข้าคณะสายวิทย์เนี่ยน้องๆก็มาดูตรงนี้ได้นะครับเนี่ยอย่าง
อืม
ว่ามันกำหนด
มอเกษตรเขากำหนดเลยว่า
ต้องเป็นวิทย์
เออคณะไหนต้องเป็นวิทย์ล้วนคณะไหนศึกษาศาสตร์ศึกษาศาสตร์ก็มีย่อยอีกนะสาขานี้ได้เฉพาะวิทย์คณิตสาขานี้ศิลป์ภาษาก็ได้ศิลป์คำนวณก็ได้นี่
เนี่ยบางอันมันเขียนอย่างนี้ด้วยอะ
เออว่า
ในระหว่างศึกษาไม่สามารถย้ายสาขาวิชาได้
อืมของที่ไหนเนี่ยจุฬา
วิศวะจุฬา
อันนี้คือหน้าตาของใบสมัคร
อ๋อยื่น
ใช่เวลาเราเข้าเข้าระบบใช่ป่ะเราก็แบบตึ๊ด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 พอขั้นตอนสุดท้ายเขาก็จะให้เราปริ้นมันก็จะปริ้นออกมาเป็นหน้าเนี้ย หน้าเนี้ยเออเราก็ใส่รูปปุ๊บนี่เขาก็จะบอก จี พี เอ ปุ๊บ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 อะไรเงี้ยแล้วก็เอาไปจ่ายที่ธนาคาร รูปนี้ติดเป็นขาวดำหรือสี
สีสีสีสิ
ขาวดำไม่ได้เหรอ
สองห้าห้าหกแล้วตอนนี้ <laughs> สีได้ใส่สี
ทำไมอ่ะ โอ้ขาวขาวดำหรือ
รูปสามมิติ
โอ้โห
โอ้โห
จะเป็นรูปขาวดำหรือสีก็ได้แต่ด้านล่างจะต้องมีเขียนชาตะมรณะด้วย
ฮะ
<laughs> ฮะ
เขากำหนดมา
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่แล้ว
ถามว่าหลักฐานไอ้ตรงเนี้ยเอาไปทำอะไร บ้างคือหนึ่งเอาไปจ่ายตังค์ เวลาเราเอาไปจ่ายตังค์อ่ะธนาคารอ่ะจะเก็บจะเก็บส่วนไหนไว้ ให้ทาย ฮะ
เฮ้ยใช่เหรอ
มันมีเขียนป่าวะ
เก็บส่วนไหนไว้
เก็บธนาคารเก็บส่วนบน
อ้าว
เฮ้ย
เก็บส่วนเราเก็บส่วนบนสำหรับผู้สมัครนี่
เอาเหรอ
เนี่ย
เออเห็นป่ะก็อย่างนั้นแหละ
ก็ธนาคารเราส่วน
นี่ไงสำหรับธนาคารเนี่ย
ธนาคาร ธนาคารอ่ะจะเอาส่วน
ก็ถูกแล้วอ่ะ
จำไว้ว่าธนาคารอ่ะเอาส่วนบาร์โค้ดไปเออื
อ ม
ส่วนแต่ไอใช่
ธนาคารชอบข้างล่าง
เหรอ อะไรอ่ะ ธนาคารอ่ะเอาบาร์โค้ดไปส่วนละส่วนเราอ่ะเอาเอาคณะ
อ๋อ
ข้อมูลเพราะว่าคิดคิดแบบ make sense นะแบบธนาคารก็คงไม่อยากรู้หรอกว่าเราเลือกคณะอะไรและเราก็
อันดับสามน่าอยู่เนาะ
เราก็ไม่อยากรู้ว่าบาร์โค้ดคืออะไร ใบนี้จะเป็นหลักฐานชั้นสำคัญต่อเมื่อถ้าโบนัสติดปุ๊บเวลาไปสอบสัมภาษณ์
ต้องไป ต้องไปยื่นเขา
ถ้าไม่มีใบนี้อดเลย
จริงเหรอ
จริงถ้าหายต้องมาทำเรื่องที่นี่
โอ้
ซีหลอกไว้หลายๆใบแล้ว
โอ้จริง
เออซีหลอกก็ได้ไหมอ่ะ
ใช่ จริง
แล้วแล้วแล้วสมมุติว่าไอ้ จี พี เอ อ่ะเราต้องเป็นคนใส่เองเหรอ
ใช่ จี พี เอ ใส่มั่วๆไปก่อนก็ได้น้องคือ จี พี เอ อ่ะเราอ่ะเป็นเป็นคนใส่เองเราจะใส่ในระบบตรงนี้เราใส่ไม่ได้นะเพราะว่ามันมาเป็นระบบเราก็ใส่ในระบบไปถ้าสมมติพี่ สามจุดสี่ อย่างเงี้ยแต่แบบโอ้โห ใส่ไป สามจุดเก้า ถามว่าได้ไหมได้
อ้าว
แต่เขาก็จะเอาข้อมูลเราไปตรวจอีกทีนึง
อ๋อ
คะแนนที่เขาดึงมาคือเขาดึงมาจากโรงเรียนคือเราจะใส่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ก็ยังได้เลย
ถ้าโกหกเขาก็
ไม่ได้เขาจะไม่แจ้งตำรวจจับเราแต่เขาก็ไม่เอาคะแนนอุ้ยนี่แมลงวันอะไรวะเนี่ย ถามว่าซีล็อกได้ไหมได้แต่ซีล็อกอ่ะต้องซีล็อกตอนไหนล่ะ เพราะว่า คือปริ้นออกมาแล้วซีล็อกหรือไปจ่ายตังค์แล้วซีล็อก
จ่ายตังค์แล้วซีหรอ
เอาทั้งสองอย่างเลยเพื่อความชัวร์
เออเพื่อความชัวร์
<laughs> เพื่อความชัวร์
ต้องจ่ายตังค์แล้วซีล็อกเพราะว่ามันจะต้องมีหลักฐานการจ่ายตังค์ด้วยเอ
อ๋อ
ว่าจ่ายแล้วปั๊ม
อ มีปัญหาหลายคนมากแนะนำว่าไปที่ธนาคารดีกว่าเพราะไปรษณีย์อ่ะเหมือนแบบ แต่ละปีจะมีปัญหาที่แบบ เหมือนไปไปรษณีย์ก็คงงๆอ่ะเออ
ทำยังไงอ่ะ
เหมือนเหมือนคนอ่ะใช่เหมือนเขาไม่เคยทำเหมือนเด็กส่วนใหญ่เหมือนเด็กเด็กส่วนใหญ่ก็ไปจ่ายที่
เขาไม่เคยทำปะ น้อยคนที่จะไปจ่ายไปรษณีย์ เด็กส่วนใหญ่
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 เด็กส่วนใหญ่ก็ไปจ่ายที่ธนาคารไง
สำเนียงออก
ใจที่
ไปรษณีย์ก็แบบ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเรียกพี่คนนั้นมาหน่อยอันนี้มันใบอะไรอย่างเงี้ย
อืม
บางทีบาร์โค้ดก็แบบยิงอย่างเงี้ยก็ยังไม่ติดเออ
ยิงไม่ได้เพราะแบบเราปริ้นเป็น inkjet อย่างเงี้ยแล้วบางทีมันแตกอ่ะ
อืม
เอ้ยนี่ก็ยิงไม่ได้
จริงเหรองานต้องธนาคารนี่นะ
ธนาคารก็ยิงไม่ได้นะบางทีอ่ะ
เพราะต้องกดตัวเลข
ธนาคารธนาคารได้กี่ธนาคาร
ห้าสี่
ผิด
สี่
ผิด
ห้าหก
ผิด ผิด
เจ็ด
ผิด
แปด
แปด
ถูก
<laughs>
ให้มันไล่ไปเนี่ยจนถึงยี่สิบเนี่ย มีแปดธนาคารนะครับน้องๆจำไว้ธนาคารแรก กรุงเทพกรุงไทยกรุงศรีกสิกรทหารไทย ซี ไอ เอ็ม บี ไทยพาณิชย์แล้วก็ธนาชาติ
ทำไมธนาคารกรุงเทพมีอยู่ต่างจังหวัดด้วยอ่ะ
น่ะจะเล่นมุกอะไรอะ
อุ้ยเสียงแอร์ดังเนาะ เอาละครับก็ได้ระเบียบการมาเรียบร้อยแล้ว
ก็
มันมีมีอย่างหนึ่งที่สำคัญอยู่ข้างหลังนี่
มันคือ
โปรดทราบหลักฐานการสอบสัมภาษณ์ไม่ครบจะไม่อนุญาตให้เข้าสอบสัมภาษณ์
ท่าน
อืม
อืมสมาคมอธิการบดีแห่งประเทศไทยจะพิจารณาคัดเลือกผู้ที่มีผลคะแนน โอเน็ต จริงใครไม่มีโอเน็ตก็คือไม่ได้และโอเน็ตต้องครบแปดวิชาด้วย
อืม
นี่ผู้สมัครจะต้องมีคะแนนรายวิชาครบตามองค์ประกอบ อ่าที่เราพูดไปแล้วการสมัครแต่ละครั้งถือเป็นการสมัครใหม่ถ้าสมัครหลายครั้งสอทจะพิจารณาอันดับการเลือกจากใบสมัครอ่ะถ้าสมมติ
ล่าสุด ล่าสุดชำระเงิน
โบนัสสมัครสามครั้ง ครั้งแรกสมัครปุ๊บไปจ่ายตังค์ ครั้งที่สองสมัครใหม่
ไม่จ่ายตังค์
ไม่จ่ายตังค์
เอออ่ะ
ครั้งที่สามสมัครใหม่
จ่ายตังค์
ไม่จ่ายตังค์
เอา
อ่ะ
ครั้งไหนได้
ครั้ง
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 แรก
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 อ่า ครั้งแรกสมัคร ไม่จ่ายตังค์
เออ
ครั้งที่สองสมัคร
จ่ายตังค์
จ่ายตังค์ครั้งที่สามสมัครจ่ายตังค์
อ่า
ครั้งที่สาม
ครั้งที่สาม
เบิก เขาเอาเงินไง
เขาเอาเงินเออแปลว่าเราเน้นอันที่
ที่มีเงิน
สาม
ที่จ่าย
ใช่แล้วมันจะมีปัญหาแบบนี้นะ คือ รุ่นพี่แต่ละรุ่นอะเวลาเขาเลือกคณะเขาจะทำแบบนี้เลยนะวันแรกก็คือคือแบบสมัครแล้วก็ปริ้นออกมาก่อน สมัครแล้วก็ปริ้นออกมาก่อนพี่ปอนกับพี่อาตูอาจจะเป็นแบบนี้คือแบบบางทีเราเลือกคณะมันมันให้เราเลือกสิบเอ็ดวันใช่ป่ะแล้วเราก็จะฟุ้งซ่านอ่ะเออแบบไปเล่นสงกรานต์อุ้ยได้มาอีกคณะหนึ่งก็เอามาสมัครสมัครแล้วก็ปริ้นไว้ก่อนเก็บ
แต่ไม่จ่ายตังค์
ทำไมอ่ะมี
ไว้ จริงมันจะเป็นแบบนี้นะ
ทำไมจากสงกรานต์เราได้อีกคณะหนึ่งอ่ะ
เออนั่นดิ
ไม่ใช่แบบ
ไปเจอใครหรือเปล่า
พอไปเจอเพื่อนพอเออว่ะ เออว่ะจริงๆพี่อาตูจะเป็นแบบนี้นะแบบมาถึงกลับบ้านก็พิมพ์พิมพ์สมัครครั้งหนึ่งแล้วก็เก็บไว้ก่อน
เออ
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนวันที่ไปวันที่ไปจ่ายตังค์อ่ะก็เอามากองรวมกันประมาณสิบใบอ่ะ
อืม
เออแล้วก็
สรุปจ่ายตังค์ผิด
หยิบใบนั้นไปจ่ายตังค์จริง แล้วพวกเราจะใช้แผนนี้ก็ได้ เออเพราะบางเพราะบางคนแบบ จ่ายตังค์เสร็จปุ๊บแบบเฮ้ย
ไม่มั่นใจ
ไม่มั่นใจมาเปลี่ยนใหม่ไอ้ที่จ่ายตังค์ก็คือฟรีไปเลยนะ เออไม่มีการไอ้นั่นนะไม่มีการแบบว่า ทำเรื่องขอเปลี่ยนอันดับอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ทุกอย่างเริ่มใหม่หมดเลย นะครับแล้วสิเอ่อกัปตันเนี่ยก็จะเอาระเบียบการไปหาช่วงนี้ก็ไปหาคณะที่อยากเข้าได้เลย หาคณะที่อยากเข้าได้เลยก็เดี๋ยว พี่พี่เว็บ Dek-D จะมีหนึ่งวันในการปฐมนิเทศสี่กัปตันในการเลือกคณะ แล้วก็ก็จะจัดวางอันดับก็ลองมาติดตามดู
ก็คือ list มาจากประมาณพันคณะ
ลาไปก่อนเดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะเป็นเก็งคะแนนใช่ป่ะเก็งคะแนนแล้วก็ปฐมนิเทศเลือกคณะ ครับ นะครับไปแล้วครับบ๊ายบายครับ
ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ลาไปที่สอท สำนักงานอธิการบดีแห่งประเทศไทยคนเยอะมาก